สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็พบกับครอบครัวเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูพิเศษนะคะ นี่ปูขนมปังนะคะ ทุกคนกำลังเป็นที่นิยมนะคะ ไปได้มาในราคาที่ถือว่าถูกมากนะคะ ตัวนี้นะคะสองร้อยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ห้าปอนด์เก้าสิบเก้านะคะทุกคน ตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะคะ ครั้งแรกนะคะที่เราจะมาลองกันนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่สกอตลองด้วยนะคะทุกคน ใหญ่มาก Don't know how to open. ใหญ่จนไม่รู้จะแกะยังไง โอ้โห นี่ดูนี่นะคะทุกคน เมย่าแบบว้าว <laughs> ตัวใหญ่มาก What is it?
Mm. You have to take the gills out.
Crab. ว้าว ใหญ่มากนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันค่ะ ไม่ย่าได้ไข่ตุ๋นนะคะ Hot. อืม ไม่รู้จะกินตรงไหนก่อนนะคะ ใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาลองตรงกระดองก่อนนะคะ
Mm-hmm.
นี่ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีไข่หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนดูนี่ ข้างในคือไข่เต็มท้องเลยนะคะ
Mm.
เดี๋ยวเราจะมาลอง นี่
Yep.
ไข่เหมือน มีใครเคยกินไข่ปลาทูไหมคะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะทุกคน You wanna try?
No, you do that.
นะ มันดีนะคะทุกคนมันมาก อืม พี่สกอตได้กล้ามนะคะ โอ้ยมันอีหลี มันแซ่บ <laughs> เข้ากันมากเลยนะคะ กับน้ำจิ้มนะคะทุกคน อืม ว้าว Mia want some? เอาลูกอ่ะ กล้ามก็คือใหญ่แฮง เป็นครั้งแรกนะคะที่ที่กินปูขนมปังนะคะ จะแซ่บอยู่ด้วยจ้ะ อร่อยอยู่ มันมัน อืม
You like a bloody.
You have to use the thing to break.
What thing?
They have something to open crab ไหม
Mm.
อยู่ที่เมืองไทยไม่รู้ว่ากิโลละเท่าไหร่นะคะทุกคน ตัวสดก็ห้าปอนด์นะคะห้าปอนด์เก้าสิบเก้านะจ๊ะ อืม อร่อยนะคะ เข้ากันกับน้ำจิ้มมาก
Oh, oh.
นี่จ้า
You can take that out.
อันนี้กินบ่เป็นได้แห่งอยากลองน้ำเฮา ดูนี่นะคะ แกะยากนะจ๊ะ Babe, give her egg, please. ตัวช่วยนะคะ <laughs> สาก ก็ยังยากอยู่ดี
Careful.
Mm. Mm.
ของแซ่บมันกินยาก
Careful. Whoa, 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 whoa.
ฮะ
Boy, he's put a tissue on it.
ปาดดูนี่ใหญ่มากเช็คกันกามใหญ่เนื้อหลาย อืม หวานนะคะ หวานมาก
What a day.
อืมแซ่บ Nice. You try crab before?
Yeah.
ค่ะทุกคนสำหรับอ่าการรีวิวนะคะอ่าปูขนมปังในวันนี้นะคะ ก็คือรสชาติดีนะคะ มันนะคะ อร่อยด้วยนะคะ แต่ว่ากินยากนะคะ ทุกคนคนที่อ่าแบบแกะปูไม่เป็นนะคะ ก็ถือว่ายากมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าลองนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่า เป็นจั่งใดคนจะได้บ่ตั๋วได้เนาะจ้าก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย